I remember tears streaming down your face when I said I'll never let you go. When all those shadows almost killed your light. I
เจ็ดนาฬิกาสามนาทีนี่คือบัญชีน้ำใจไทยช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวเนปาล 58 นะครับซึ่งครอบครัวข่าวสามเรื่องเล่าเช้านี้ ร่วมกับโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติ เปิดรับน้ำจิตน้ำใจเงินบริจาคจากท่านผู้ชม สรุปยอดเงินณเวลานี้ ห้าสิบห้าล้านสี่แสนกว่าบาท วันนี้จะส่งมอบให้โครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติแล้วนะครับ วันนี้จะมีผู้แทนมารับมอบและจะโอนเงิน ส่งมอบเงินทั้งหมดให้กับโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติ เมื่อวานนี้กับเมื่อวันก่อนก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคเงินนะครับ
ประกอบด้วยศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะนำเงินมาร่วมบริจาค ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหก บาทนะคะ
นี่เป็นการจัดกิจกรรมที่อยุธยาซิตี้พาร์ค แล้วก็ระดมเงินกันมาช่วย ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทขอบพระคุณอนุโมทนานะ
มีบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดค่ะนำเงินมามอบให้ สองแสน บาทนะคะ
บริษัทแกรนด์สปอร์ตแหมเสื้อกีฬา
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณอนุโมทนานะครับ นี่รอเสื้อซีเกมอยู่นะเนี่ย
<laughs>
อ่า